นี้ก็มีทางเจ้าหน้าที่ก็เป็นเจ้าหน้าที่ที่มา แบบว่า มาที่วัดพระอาจารย์ตลอดมาดูแลความเรียบร้อยให้พระอาจารย์ตลอดแล้วก็เป็นหูเป็นตาก็คือ บางครั้งเขาก็มาสวดมนต์กับพระอาจารย์ บางครั้งเขาก็มาตรวจแล้วเขาก็ไปคือเขาเป็นห่วงทีนี้วันนี้พระอาจารย์ก็เลยว่าเอ๊ะคุยกับ ท่านรองเนาะ
ครับ
ก็เลยคุยกันไปคุยกันมาว่าเอ๊ะทำยังไงเนาะตอนนี้มันมีแก๊งมิจฉาชีพเยอะ ทีนี้พระอาจารย์ก็เลยเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวคุยกับท่านรองเผื่อว่าพวกแก๊งมิจฉาชีพนี้เอาชื่อของพระอาจารย์นี่ไปแอบอ้าง เอาแบบว่าเอารูปเอาวิดีโอ ที่แบบว่าเกี่ยวกับการเลี่ยรายคล้ายๆเลี่ยรายนะไปบอกว่ามีพระรูปนั้นป่วยให้โอนด่วนว่าพระลินต่างๆต่างๆแล้วก็คือแบบว่าหลักๆก็คือเพจปลอม เพจปลอมทีนี้ก็เลยแอบอ้างจังสั้นจังซีพระอาจารย์ก็เลยว่ากลัวโยมที่แบบว่าตก เป็นเหยื่อทีนี้ก็เลยอยากจะฝากโยมไว้ว่าหากว่าพวกที่แก๊งมิจฉาชีพหรืออะไรเนี่ยนะตอนเราแบบว่ามีอะไรแจ้งหาโยมได้เนาะ
ครับครับก็ประสานงานได้ครับผมก็
อืม แจ้งประสานงานได้
จะประสานงานส่วนเกี่ยวข้องอีกทีหนึ่งครับ
อืมไอ้พวกที่ไอ้พวกนี้เขามีสมมติว่าถ้าเอาชื่อเอาอะไรนี้ตั้งเราปลอมขึ้นมานี้เราแอบอ้างของเรานี่มันผิดอะไรบ้างไหม
ก็ผิดผิดอยู่แล้วครับผิดอยู่แล้วในส่วนหนึ่งก็คือถ้าใครที่
ผิดนะ
อ่าหลงเชื่อแล้วโอนไปก็จะเป็นความผิด
อืม
อ่าส่วนหนึ่งคือคนผู้เสียหายก็เป็นคนที่ที่เขาโอนไปด้วยแล้วก็
อืม
ในส่วนหนึ่งของทางพระอาจารย์ก็ถ้าเขาแอบอ้างก็จะมีในเรื่องของทำให้เรา
เสื่อมเสีย
เสียเสียหายด้วยเสื่อมเสียด้วย
อืมทีนี้ก็เลยอยากจะฝากโยมๆว่าหากว่าใครที่โดน โดนแล้ว แบบว่าเสียหายอะไรนี้พระอาจารย์บอกว่า พระอาจารย์ฝากเตือนไว้แก๊งมิจฉาชีพนะถ้ายังไม่หยุดการกระทำนะพระอาจารย์ก็จะฝากให้กับโยมท่านรองหรือว่าเจ้าหน้าที่ละจัดการเพราะว่า หลายครั้งแล้วก็เลยบอกว่าอยากจะฝากแก๊งมิจฉาชีพนะถ้ายังไม่หยุดนะพระอาจารย์ก็จะบอกท่านรองจัดการให้เพราะว่าคงไม่ใช่คนอื่นไกลหรอกคงเป็นคนที่ติดตามอาจไม่แน่นะเขาอาจจะได้ดูคลิปเราอยู่เนาะเพราะฉะนั้นนะฝากด้วยเด้อ
ครับครับ
อืมเอามีอะไรฝากบ้างไหม
ครับ
ฝากกับพวกแก๊งมิจฉาชีพสักเล็กน้อยไหม
ครับครับก็ ไม่เป็นไรครับผมก็มาดูแลความเรียบร้อยนะครับให้กับประชาชนที่มาทำบุญนะครับทำบุญไหว้พระแล้วก็
อืม
ในส่วนบางทีอาจจะมีหลากหลายหลากหลายคน
อืม
เข้ามาก็ผมก็จะคอยสอดส่องดูครับ
อืม
เพื่อให้อยู่ไปด้วยความเรียบร้อยครับ
ใช่
ประชาชนมาทำบุญก็จะได้สบายใจนะครับ
อืม
แล้วก็
คือมาทำบุญที่นี่ใช่
ไม่แอบแฝงการทำบุญด้วยใจบริสุทธิ์นะครับ
ใช่
ครับครับผมครับ
คือมาทำบุญที่นี่นะท่านรองถ้าพูดง่ายๆคือแถวนี้ท่านรองท่านมาตรวจความเรียบร้อย ถ้าจะบอกว่าทุกวันโยมถ้าบางวันเขาก็อาจารย์มีอะไรโทรบอกผมได้เลยนะบางทีตีหนึ่งตีสองเขาก็มาตรวจให้